วันนี้แอดมินพามาบ้านพูลวิลล่าอีกหนึ่งหลังทุกคน feel เหมือนอยู่สวนน้ำเลยค่ะ ชื่อว่าบ้าน The Rich Pool Villa เป็นบ้านขนาด ห้า ห้องนอน ห้า ห้องน้ำทุกคนเราดูมาพร้อมกับสไลเดอร์ม้วนเกลียวคือทั้งใหญ่ทั้งยาวมากทุกคน อุ้ยมุมนี้จะบอกว่าสวยมากทุกคนสาดเข้าเห็นสไลเดอร์อันใหญ่ยักษ์ โปร่งโล่งสบายมากทุกคนมาเลยค่ะ มาบ้านหลังนี้เลยค่ะ ใครสนใจนะคะ ต้องบ้าน The Rich เท่านั้นค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้พบกับพวกเราพี่หมีพูลวิลล่าพัทยา วันนี้แอดมินพามาบ้านพูลวิลล่าอีกหนึ่งหลังทุกคน feel เหมือนอยู่สวนน้ำเลยค่ะ ชื่อว่าบ้าน The Rich Pool Villa เป็นบ้านขนาด ห้า ห้องนอน ห้า ห้องน้ำทุกคนเราดูสระว่ายน้ำเขาใหญ่มาเริ่มเทิมมาพร้อมกับสไลเดอร์ม้วนเกลียวคือทั้งใหญ่ทั้งยาวมากทุกคน ขนาดสระว่ายน้ำอยู่ที่ สิบสองคูณสิบสอง ค่ะ ส่วนความลึกนะคะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร แล้วก็ slope ไปที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรค่ะ แล้วฝั่งนู้นก็จะมีสระเด็กด้วยทุกคน อยากจะบอกว่าสไลเดอร์ก็คือเล่นมันสุดๆ ซึ่งบ้านหลังนี้จะห่างจากหาดกระทิงลายเพียงแค่ เจ็ด กิโลเมตรเท่านั้น ไปจ้า เดี๋ยวเราจะพาไปรีวิวทุกซอกทุกมุมของบ้าน The Rich เลยสำหรับใครนะคะที่จะมาเช็คอินกับไปบ้าน The Rich มาตรงนี้ได้เลย แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำว้าวบรรยากาศดีมากทุกคนห่วงยางแฟนตาซีเอยใดๆเอยทุกอย่างพร้อม สไลเดอร์คือใหญ่มากทุกคน และตรงนี้ก็จะเป็นถังน้ำแข็งแล้วก็เตาปิ้งย่างอยู่บริเวณนี้เลยค่ะ ตรงนี้คือโต๊ะทานข้าวค่ะ สามารถมาปาร์ตี้ริมสระว่ายน้ำได้เลย นั่งได้ประมาณสิบกว่าท่านเลยค่ะ หรือว่าใครจะมาถ่ายรูปเก๋ๆบริเวณตรงนี้ก็ได้ ได้ <laughs> และตรงนี้คือบริเวณสระเด็กค่ะ แล้วก็ตรงนู้นก็จะเป็นสระผู้ใหญ่ เดี๋ยวเรามาดูภายในห้องนั่งเล่นค่ะ ว้าวห้องนั่งเล่นคือใหญ่มากทุกคน ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะ จุดเด่นก็คือมีทั้งโต๊ะพูลและโต๊ะสนุกค่ะ นี่ตามคำเรียกร้องของลูกเพจทุกท่านเลยนะคะ แอดมินคะ มีบ้านที่มีโต๊ะพูลไหม มีบ้านที่มีโต๊ะสนุกไหม มาเลยค่ะ มาบ้านหลังนี้เลยค่ะ ใครสนใจนะคะ ต้องบ้าน The Rich เท่านั้นค่ะ ด้านส่วนนี้นะคะ ภายในห้องโถงก็โอ้โห โปร่งโล่งสบายมากทุกคน มีทั้งไฟเทคคาราโอเกะแล้วก็ไมโครโฟนค่ะตืดตืดตืดดึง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 ตรงนี้ได้เลย ใครจะมาตื้อมาตื้อตรงนี้ได้เลยค่ะ มารวมพลกันตรงนี้ได้เลยว้าวโซฟาตรงนี้ก็นอนได้หลายท่านนะคะ สามารถมานั่งได้หลายท่านเลย ว้าว นุ่มซะ <laughs> นุ่มซะตกอกตกใจหมดเลย นี่ สามารถมารวมพลกับเพื่อนๆตรงนี้ได้เยอะมากทุกคน หรือว่ามานั่งปาร์ตี้ตรงนี้ก็ได้นะคะ ตอนนี้ก็คือบริเวณโต๊ะทานข้าวค่ะ สามารถนั่งได้ประมาณ หกถึงแปด ท่านเลย ตรงนี้ก็จะเป็นที่จัดเตรียมอาหารนะคะ แล้วก็มี island อยู่บริเวณตรงกลาง เมื่อกี้นะคะ มีโต๊ะสนุกแล้วไม่พอ ว้าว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  มาหลังนี้ยังมีโต๊ะปิงปอง สายออกกำลังกายต้องชอบมากๆเลยทุกคน วู้นี่มาได้เลย บ้านหลังนี้อุปกรณ์คือเพียบพร้อมมาก ว้า นี่คือบริเวณหน้าบ้านของบ้าน The Rich นะคะ สามารถจอดรถในบ้านได้ประมาณสี่คันเลย บริเวณในบ้านคือกว้างมากทุกคน และนี่คือบริเวณหน้าบ้าน The Rich ค่ะ สามารถจอดรถได้ประมาณ สี่ห้า คันเลย เลยอุปกรณ์ครัวครบครันนี่ เตาแก๊สก็มีนะคะ เตาไฟฟ้าก็มีเนาะ อุปกรณ์ครัวครกสากมีดจานชามช้อนส้อมหม้อ อู้สารพัดอย่าง อยู่บริเวณนี้หมดเลยค่ะ จานชามก็อยู่ในตู้นี้เลยทุกคน ห้องนอนที่หนึ่งค่ะ ไปกันเลย ว้าว ห้องนอนห้องนี้นะคะ นอนได้สี่ท่านเลยทุกคนวู้ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะ มีห้าห้องนอนจ้า แล้วก็จะเป็นวิว pool access แบบนี้เลย นี่เราก็จะเห็นเพื่อนๆนะคะทำกิจกรรมอยู่ นี่ ว้าว นี่คือห้องน้ำส่วนตัวนะคะ เป็นทั้งห้องสุขาแล้วก็ห้องอาบน้ำเลย ห้องน้ำก็คือกว้างนะ ว้าว สามารถทะลุมาหากันได้ตรงนี้เลย นี่ แล้วก็จะเห็นวิวสระว่ายน้ำทุกห้องนะคะ ก็จะเป็นวิวสระว่ายน้ำแบบนี้หมดเลย ห้องน้ำที่สองค่ะ ทุกห้องจะสไตล์คล้ายกันนะคะ นอนได้สี่ท่านเลยห้องนี้ แล้วก็มีห้องน้ำส่วนตัวให้ นี่ ไปทางห้องสุขาและห้องอาบน้ำเหมือนกันค่ะ และห้องนอนที่สามก็จะอยู่ฝั่งนู้นค่ะ นอกจากนี้ใครที่จะมาเช็คอินบริเวณป้ายชื่อ The Rich ก็สามารถมาเช็คอินตรงนี้ได้เลย The Rich Pool Villa อุ้ยมุมนี้จะบอกว่าสวยมากทุกคนสาดเข้าเห็นสไลเดอร์อันใหญ่ยักษ์ แล้วดูปาปารัสซี่ทุกคนว้าว feel เหมือนดารากำลังจะลงสไลเดอร์เลยทุกคน ขอแอบดูเพื่อนๆแป๊บหนึ่ง ว้าวมาแล้ว ว้าวมาแล้ว สุดยอดเลย ห้องนอนที่สามค่ะ ห้องนี้นะคะก็จะนอนได้สี่ท่านเหมือนกัน แล้วก็มีห้องน้ำส่วนตัวให้ ห้องนอนที่สี่ค่ะจะอยู่ใกล้สไลเดอร์ที่สุดทุกคน ห้องนอนที่สี่นอนได้สี่ท่านค่ะ แล้วก็จะมีห้องน้ำส่วนตัว ตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่สามารถมาถ่ายรูปเช็คอินกับบ้าน The Rich ได้เลยค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นนี่เสื้อชูชีพของเด็กๆ สามารถมาใส่ตรงนี้ได้เลย แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นมุมเคาน์เตอร์บาร์เคาน์เตอร์ใจนะคะ ว้าว สามารถมาปาร์ตี้ตรงนี้อีกจุดหนึ่งค่ะ ส่วนห้องนอนที่ห้าจะอยู่ภายในตัวบ้านนะคะทุกคน ห้องนอนที่ห้าค่ะ ว้าว ห้องนี้นอนได้สามท่าน แล้วก็ใช้กับห้องน้ำส่วนรวมนะคะ ตอนนี้จะเป็นทั้งห้องสุขาและห้องอาบน้ำค่ะ ตอนนี้นะคะแอดมินรีวิวทุกซอกทุกมุมของบ้าน The Rich แล้วค่ะ เดี๋ยวเราขอไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ไปเล่นน้ำกับเพื่อนๆก่อนนะคะ ไปเจอกันที่สระน้ำได้เลย อ่ะลงแล้วเหรอ นอนเหรอ นอนเหรอ
ปรบมือหน่อย ไปนะ หนึ่งสองสามไป
เล่นสไลเดอร์หรือพายเรือวะ
ไปเลยเหรอ
ผลักเลยเหรอ
เอายัง
เอาเอาพี่ปืนผลัก
เย้ไปยังอ่ะ ไปยัง
สองสาม
ไป โอเคสามสองหนึ่งไป
ทำกิจกรรมเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะไม่ว่าจะเป็นเล่นน้ำทำกับข้าวนะคะ แล้วก็ไปปาร์ตี้กับเพื่อนๆในบ้านเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว เดี๋ยวแอดมินนะคะ ขอมาสรุปบ้าน The Rich หลังนี้ค่ะ มีขนาด ห้า ห้องนอน ห้า ห้องน้ำค่ะ เหมาะมากสำหรับทริปครอบครัวนะคะหรือจะมา outing กับบริษัทก็ได้ ซึ่งบ้านหลังนี้สระว่ายน้ำใหญ่มากทุกคนขนาดที่ สิบสองคูณสิบสอง เมตรนะคะ มาพร้อมกับสไลเดอร์ม้วนเกลียวเลยค่ะ ประมาณ ยี่สิบเอ็ด เมตรทุกคน feel เหมือนเรามาเล่นที่สวนน้ำเลยจะบอกว่ามันสุดๆค่ะ กรี๊ดตั้งแต่ยังไม่ทันลงเลยทุกคน ส่วนความลึกของสระน้ำตั้งแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรค่ะ แล้วก็ slope ไปที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนะคะ แนะนำให้น้องๆ หนูๆนะคะ ใส่เสื้อชูชีพก่อนลงสระน้ำทุกครั้งด้วยค่ะ และบริเวณรอบๆสไลเดอร์นะคะ ก็จะมีมุมถ่ายรูปเก๋ๆทั้งนั้นเลยค่ะ หรือว่าใครจะมาเช็คอินกับป้ายชื่อบ้าน The Rich Pool Villa ก็ได้ ส่วนราคาโปรโมชั่นวันธรรมดาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย ได้ทั้งหมด สิบห้า ท่านเลยทุกคน ราคาถูกมากนะคะ และราคาวันเสาร์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ได้ทั้งหมด สิบห้า ท่านเช่นเดียวกันค่ะ ใครสนใจบ้านพักพูลวิลล่าที่สระใหญ่บึ้มๆแบบนี้มาพร้อมสไลเดอร์ม้วนเกลียว ขนาดยาวขนาดนี้รีบทักมาที่ไลน์แอดแอดบ้านพูหรือเพจพี่หมีพูลวิลล่าพัทยาของเราได้เลยค่ะ และอย่างเช่นเคยค่ะ พี่หมีของเรานะคะ ยังเปิดรับจองเรือคาเฟ่ตกหมึกไม่ว่าจะเป็นเรือแท็บเทียหรือเรือโจรสลัดค่ะ เพียงท่านละ สี่ร้อย บาทเท่านั้น ใครสนใจทักมาที่ไลน์แอดแอดบ้านพูได้เลย และมาเจอกับแอดมินในบ้านหลังหน้าอยากจะบอกว่า เป็นบ้านใกล้ทะเลอีกหนึ่งหลังค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย